มีคำถามเข้ามาค่ะ ชิปปิ้งคืออะไรคะพี่ พี่บอกว่าพี่อบรมชิปปิ้งแต่หนูไม่รู้ว่าชิปปิ้งคืออะไร ขอตอบคำถามตรงนี้ก่อนนะคะชิปปิ้งหรือภาษาทางการที่เราเรียกว่าตัวแทนออกของ เหมือนเป็นตัวกลางที่จะเป็นคนดูแลสินค้าให้กับผู้นำเข้าและผู้ส่งออก ขอตอบกลางๆแบบนี้ให้เข้าใจกันง่ายๆนะ แต่ก่อนจะเข้าสู่วงการนี้ พื้นฐานข้อมูลต่างๆ ค่อนข้างเยอะรวมถึงประสบการณ์ในการทำงานหน้างานจริงๆด้วย ใช่ค่ะ การอบรมกับเราดูแลให้คุณจนกระทั่งถึงกระบวนการที่คุณจะขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากร มีแค่ WBC ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นจริงๆ ไม่ว่าจะแบ่งชำระค่าอบรม คุณเรียนแล้วไม่เข้าใจ สามารถไปดูคลิปซ้ำได้ตลอดเลย หรือบางครั้งเรียนไปแล้วสายเข้างานมา ต้องทิ้งเวลาเรียนสดตอนนั้นไปชั่วขณะหนึ่ง ก็มาดูย้อนหลังได้เหมือนกันนะคะ แล้วไม่ว่าจะมีการสอบหรือมีปัญหาหลังการอบรม เรายังมี connection ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ได้มีแค่หลักสูตรที่ดีเท่านั้น แต่วิทยากรที่อยู่ในขั้นเทพ และการดูแลระดับพรีเมียมที่พร้อมจะบริการให้กับผู้เข้าอบรมของ WBC มีดีบอกต่อแน่นอน 3 ปีกับ 16 รุ่น มีที่นี่ที่เดียว WBC อบรมชิปปิ้ง สนใจติดต่อเลยนะจ๊ะ 0801624051 แล้วพบกันจ้า พี่ฟ้ารออยู่นะ